สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของรถเก๋งขนาดเล็กที่ว่ากันว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่จาก Honda เลย วันนี้แม้จะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แต่ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวแล้วไมล์น้อยมากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Honda New City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว V ไมล์ สองหมื่น Honda City ครับ วันนี้เอามาให้ดูคือโฉมปัจจุบันเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รุ่นนี้ว่ากันว่าประหยัดถึง ยี่สิบ โลลิตรเลยนะ โอ้สุดยอดมากๆครับ วันนี้แม้จะไม่ใช่ตัวท็อป แต่ได้สภาพได้เลขไมล์ครับ คันนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด Honda New City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo V ไมล์ สองหมื่น รถใหม่ป้ายแดง หกแสนเก้าพัน บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะครับ โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ ก็จริง แต่ว่าเขาออกหน้าโชว์รูมนี่ธันวาคมเกือบจะปีใหม่แล้วนะครับ ปลายปีเลย มาจดทะเบียนต้นปีสอง มาจดทะเบียนก็ปลายปีเหมือนกันนะ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ โอ้โห จดกันข้ามปีนะครับ อ่ะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ นี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามา มาดูกันเลย สวยขนาดไหนมา กระจังหน้าก็จะมาแบบว่าเป็นโครเมียมด้านบน ด้านล่างก็เป็นพลาสติกสีดำ ก็ดูเรียบหรูดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไฟหน้านะฮะ ไม่ท็อปก็จริงแต่ยังได้โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ มีไฟ Daytime แอล อี ดี ให้นะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ อ่า มันก็ดีกว่าตัว S หน่อยนึงนะฮะ มีไฟตัดหมอกให้ โคมไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ ล้างขึ้นมาแล้วสำหรับฝาโปรงรอยใหญ่ไม่มีแต่มีรอยเล็กๆ แต่ไม่น่าเกลียดครับ ส่วนใหญ่เป็นสะเก็ดหินเบาๆ บางๆ กระจัดกระจายนิดหน่อย แต่ภาพรวมผมถือว่าผิวเขาดีครับ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับ ชิ้นนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียว โอ้ย ขอไปบางมากเลย ส่วนกันชนมีรอยหนึ่งจุดตรงนี้ เดี๋ยวจะเก็บสีเฉพาะจุดละแวกนี้ให้ ส่วนที่เหลือขัดไปละกันนะ ขัดไปที่เหลือไม่น่าเกลียด ที่เหลือเบาๆ ที่เหลือดูแล้ว โอเคนิดหน่อยไม่น่าเกลียดขัดได้นะครับ ภาพรวมแถบขวาสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาสวยนะครับ เนียนใสเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นแถบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร อย่างมากก็ขัดให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน น่าจะมีขนแมวบ้างบางๆ แต่ไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดหรอกครับ เพราะว่าสีเป็นสีเทานี่รอยจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นขัดไปนะฮะ แบบนี้ขออนุญาตขัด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 ไป กระจกข้างก็มีขนแมวนิดหน่อย แต่ก็ไม่เด่นเช่นกันก็ขัดได้ มีไฟเลี้ยวให้ด้วย มือจับมี Smart Entry ให้ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อย หลังคาล้างขึ้นมาแล้วก็โอเค สวยดูดีเสาอากาศครีบฉลาม หลังคาเคาะไฟยังบางใช้ได้ ล้อแม็กก็สวยนะ คันนี้ได้ดิสเบรกล้อหน้านะครับ ก็ถือว่าขับเก่งนะฮะ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลย แม็กสวยมาก ตัว V ก็ได้แม็กลายนี้เลย แม็กอลลอยสีเทานะครับ ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อ Alliance นะครับ เบอร์ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ปียางใหม่มาก สองพันยี่สิบสาม ดอกลึกดอกสวย ดอกคม ดอกเต็ม โอ้ยคุ้มมากเลยนะคันนี้ใครได้ไปได้ยางใหม่มาก ล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับ แม็กหลังก็สวยเช่นกัน ไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับ แล้วยางปีใหม่มากนะครับ สองพันยี่สิบสาม ยี่ห้อ Alliance นะครับ ดอกลึกดอกสวยดอกเต็มใช้กันได้อีก สี่ ปีสบายๆนะครับ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว สติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเก่า ขอบยางดึงออกมาโอ้ยังเหนียวมากเลย ไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในสวยแห้งสนิท ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะจ๊ะ เสากลางขวาขอบยาง ดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับเลย สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดอยู่ครบเลยนะครับ เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คเอิบอ้อยเหนียว เม็ดอาร์คสวยงาม ตลอดทั้งแนวนะฮะซอกในแห้งสนิทแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับ ด้านหลังกันต่อคันนี้เจ้าของเดิมใส่สปอยเลอร์มาให้เราหนึ่งชิ้นขอบคุณมากนะครับเป็นสีดำเงาทรงแนบฝาโปร่งก็เท่ดีขอบคุณมากไฟท้ายซ้ายสวย ไฟท้ายขวา เรียบร้อยฝากระโปรงหลังสีสันเรียบร้อยนะครับ กันชน พอได้มีขนแมวนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกลียดครับขนแมวมีบ้างเบาๆมีติดเซ็นเซอร์มาให้เพิ่มอีกสองจุดขอบคุณมากกันชนก็ดูแล้วขัดได้นะครับเดี๋ยวขัดให้ให้มันจางๆ ฝาท้ายรุ่นนี้เปิดด้วยรีโมทได้นะครับ นี่สะดวกสบาย ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับ เม็ดอาร์คสวยงาม ฝากระโปรงหลังน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับกระจกเดิมของ Honda ฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดนะครับ ตะเข็บด้านหลังแห้งซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน ฝาท้ายแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดินตรงเป๊ะเดิมจากโรงงาน มุดเข้าไปด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมาก โอ้โห นี่คือจุดขายของ City เลยนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะจริงๆ มีถาดรองด้วย ยกออกมาแล้วพรมสวยเลยนะครับ ยกขึ้นมาด้านล่างก็มีล้อไหลให้เช่นเดิมเป็นล้อกระทะ มีแม่แรงมีอุปกรณ์ถอดล้อทุกอย่างครบ ผิวพรรณด้านหลังแห้งเดิมโรงงาน แนวซิลิโคนแห้งสนิทเดิมจากโรงงาน ไม่มีติดแก๊ส ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนงสนิม ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น แถบซ้ายกันต่อนะครับ แถบนี้สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย สวยมาก เนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ผิวเขาค่อนข้างเดิมนะครับ ผมคิดว่านี่คือผิวเดิมโรงงานนะครับ เพราะว่าเคาะไปบางมาก แล้วไมล์ก็แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเอง กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ Smart Entry นี่ได้สองฝั่งซ้ายขวาเลย มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กสวยมากนะครับ สวยเลย ไม่มีถลอก ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรทั้งนั้น ยางอะไรแอนส์ปี สองพันยี่สิบสาม ดอกมาเต็ม โอ้โห ใช้กันได้อีกหลายปีแน่นอนนะครับ ล้อสุดท้ายสวย สี่วงสวยหมด นี่ขับฝีมือไม่เคยเบียดฟุตบาทอะไรเลย สวยมาก ยางปี ยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้น ดอกคมดอกลึกดอกเต็มใช้กันได้อีกยาว ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แม้แต่ไอเนี่ยขอบขอบอะไรสติ๊กเกอร์เขาไม่แกะเลยนะฮะเขาขับอย่างเดียวเนี่ยแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเป๊ะทุกจุดมาก ขอบยางดึงออกมาเหนียวมาก เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิมทุกตัวครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุด สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่า เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์ห้าหกสามหนึ่ง ครับ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คเอิบเอาไว้สวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในแห้งสนิทแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดเลยนะครับ ภาษีหมดธันวา ปลายปีนี้ไปตามนี้เลยนะครับ เขาเพิ่งต่อมาให้ขอบคุณมาก กระจกเดิมของ Honda ไปดูห้องเครื่องกันปะโฉมนี้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาใช้เครื่องเทอร์โบและ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ก็จริงนะฮะแต่ว่าแรงม้านี่แรงขึ้นนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยแล้วประหยัดถึง ยี่สิบ โลลิตรด้วยนะครับเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยเป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะไมล์แท้ สองหมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับโครงสร้างเดิมหมดครับซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีถอดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามซับในเม็ดอาร์คอยู่ครบ มุดเข้าไปโอ้โหด้านในแห้งใสเดิมทุกจุดเลยอ่ะตัวอักษรคมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรเลยคานหน้ารุ่นนี้มีเม็ดอาร์คอยู่ด้านขวานะครับ อ่าแล้วก็คานหน้ารุ่นนี้มีพลาสติกบังเบาๆอาจจะดูยากเราต้องอาศัยดูคานข้างๆเอานะฮะว่าเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับมีเบรก เอ บี เอส ให้เหมือนเดิมแก้มซ้ายครับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทชัดซีมองลงไปโอ้โหแห้งเดิมทุกจุดครับซอกในฮะน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับแก้มซ้ายก็น็อตเดิมทุกตัวฝาหน้าน็อตก็ไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบเลยรูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยมากสติกเกอร์ครบทุกแผ่นทุกจุดเลยนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์อยู่ครบ ทุกแผ่นทุกจุด น็อตเดิมทุกตัว จะใสไปไหน อ่ะมองเห็นเลขเครื่องเบาๆแถมให้แล้วกัน พี สิบ อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้นะฮะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามแปดห้า อะไรนี่แหละ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นอ่ะแต่เครื่องเดิมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ เราเปลี่ยนให้เลยครับไม่ต้องซักเสียเวลาเราหุ้มให้เลยเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีเทาให้เป็นเบาะธรรมดาปรับด้วยมือนะครับชุดนี้หุ้มขึ้นมาแล้วก็สวยใหม่สะอาดสะอ้าน ใหม่แน่นอนนะครับ แผงก็เปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังเทียมสีดำให้นะครับพลาสติกที่เหลือก็เป็นของเดิมโรงงานซึ่งก็ยังสวยดูดีใช้ได้ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่ายังสวยใช้ได้นะครับผมแถมเลขตัวถังให้ละกันรุ่นนี้ดูไม่ยาก เปิดมาแล้วนะฮะเลขตัวถังอยู่ตรงนี้ เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์ห้าหกสามหนึ่ง นะครับ ด้านหลังนะครับเปิดมาแล้ว ก็สติ๊กเกอร์เขายังไม่แกะเลยเนี่ยคิดดูเบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีเทาให้เพราะฉะนั้นสวยสะอาดสะอ้านเนียนตาแน่นอนแผงประตูนะครับก็เปลี่ยนจากผ้าตรงที่เท้าแขนมาเป็นหนังให้ที่เหลือของเดิมเป็นพลาสติกล้วนๆฟิล์มลามิน่ายังสวยใช้ได้รุ่นนี้จุดขายของเขาคือห้องโดยสารผมว่ากว้างนั่งสบายองศาการเอนอะไรใช้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ space ต่างๆด้านในถือว่าไม่เล็กเลยนะครับตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่นะเพราะฉะนั้นใหม่สวยสะอาดแน่นอนแผงประตูนะครับสภาพดีสวยมากฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับประตูหน้าซ้ายแผงประตูนะครับสวยเลยฟิล์มลามิน่าสวยเบาะสวยทุกตัวครับเพราะเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับนี่ ไปลองขับกันกุญแจก็จะเป็น immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะเป็นปุ่ม start ปั๊บ สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน โล น้อยมากนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน โล เปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลนะครับแม้ว่าจะไม่ท็อปแต่ยังได้แอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลได้ประมาณ สามสี่ ทิศทางเนาะแล้วก็มีแอร์ออโต้ให้นะครับ คอนโซลด้านหน้า รุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆสวยเนียนดูดีนะครับถุงลมจะนับให้นะด้านหน้าสองใบที่เบาะอีกสองเป็นสี่ สี่ลูกครับพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ หน้าจอครับมาแบบคลาสสิกครับไม่มีจอสัมผัสนะครับเพราะมันไม่ท็อป นะฮะแต่ยังเล่นบลูทูธได้นะครับ ยังมีบลูทูธเล่นเพลงจากมือถงมือถือได้เนี่ยบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธมี ยู เอส บี มี นะเครื่องเสียงเดิมติดรถมาใช้ได้ไหมเดี๋ยวทำให้ดู เอฟ เอ็ม แล้วกัน โอเคยังใช้ได้นะครับอ่าอ่าโอ้ยรุ่นนี้ต่อมือถือได้สองเครื่องพร้อมกันด้วยนะฮะเท่าที่ดูจากสัญลักษณ์ส่วนกล้องหลังเนี่ยเดี๋ยวผมติดแยกให้ละกันนะติดแบบเป็นกล้องแบบที่มันมีทั้งหน้าทั้งหลังในตัวให้ละกันนะครับส่วนอันนี้ผมขออนุญาตขายตามสเปคโรงงานไปนะครับด้านล่างมี power outlet นะฮะแล้วก็มี ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็ร่องวางแก้วน้ำให้สองร่องมี auto start auto stop มีระบบอะไรเนี่ยการขับขี่แบบประหยัดนะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยใช้ได้นะเบรกมือแบบมาตรฐานเก๋งเล็กนะครับตรงกลางคอนโซลตรงกลางก็ยังสวยดูดีนะครับที่เท้าแขนเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้แล้ว ด้านหลังมีร่องวางแก้วน้ำให้อีกหนึ่งนะครับเกียร์ด้านในมาแบบโล่งๆไม่มีรูไม่มีพอร์ตอะไร รุ่นนี้ไม่มี Cruise Control นะครับแต่มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์มี โลโก้สวย เนื้อพวงมาลัยสวยวัสดุต่างๆสวยเลย ปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังสี่ทิศทางครบ กระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้คนขับหนึ่งบาน central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแล้ว ไฟตัดหมอกอ๋อเท่าที่ดูเนี่ยไฟตัดหมอกเจ้าของเดิมเขาติดเพิ่มมานะครับดูแล้วไม่น่าใช่ของโรงงานเขาติดเพิ่มมาให้เรา มีระบบควบคุมการทรงตัวให้กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกไฟด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งที่บังแดดสีเทามีกระจกคนขับแต่งหน้าฝั่งซ้ายเรียบไม่มีอะไรเพดานสีเทาสวย เนียนกริบ เจ้าของเดิมทำอะไรไป Honda Honda เดี๋ยวอันไหนใหม่สุด อันนี้ปีหกห้าอันนี้ปีอะไรปียี่สิบสามอันนี้ใหม่สุดเพิ่งเข้า Honda มาเมื่อธันวาที่ผ่านมานี่เองตอนนั้นใหม่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตอนนี้ขยับไปประมาณ สองพัน โลนะฮะ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแท้ไปแล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมเข้า Honda กะลาวพฤกษ์ให้ละกันนะ โอเค เกะซ้ายมีแฟ้มให้คู่มือ มีให้คู่มือใช้งานทั่วไปมีคู่มือใช้งานวิทยุมีสมุดเช็คระยะก็มีนะ ผู้ชายขับมือแรกมือเดียวออกรถธันวา ยี่สิบเก้า ธันวานี่เกือบจะ Happy New Year อยู่ละธันวา ยี่สิบเก้า ธันวา สองพันยี่สิบ นะครับมาจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสี Luna Silver Metallic นะครับ อยู่พระรามสามนะฮะตัว V ครับ เลขเครื่อง พี สิบ ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามแปดห้าหนึ่งหนึ่ง ตัวถังลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์ห้าหกสามหนึ่ง ถ้าดูจากป้ายแล้วก็เพิ่งเข้ามาตอน สองหมื่น ต้นนะ ดูก่อนตรงไหมตรงใช่นี่ตรงนะฮะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าโลนะครับเมื่อธันวานี่เองนะ สำเนารถคันนี้ติดไฟแนนซ์ Honda Leasing ตอนนี้เราปิดบัญชีให้แล้วอยู่ระหว่างรอเล่มทะเบียนส่งมานะฮะ โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด เลยธันวาเลยนูป้ายกรุงเทพนะฮะ แล้วก็ เลขทะเบียน สี่สามหกห้าแน่ทำไมไม่ สามสี่ห้าหก ล่ะอ่ะสีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย เอช ที หนึ่งศูนย์ห้าหกสามหนึ่ง เครื่องยนต์ พี สิบ นะฮะ เอ หกหนึ่งศูนย์สามแปดห้าหนึ่งหนึ่ง เบนซิน สามสูบ หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าลองขับกันอ่ะอยู่ท่านี้เอาวงเลี้ยวก่อนแล้วกันนะครับเราจะทดสอบวงเลี้ยวกันก่อน ซึ่งก็คล่องตัวแน่นอนนะครับรถไซส์นี้ ห้องโดยสารกว้างดีนะ อ่าไปแล้วกลับรถง่ายมาก วงเลี้ยวจัดว่าแคบเลยเหลือๆเลยเนี่ยดูเดี๋ยวไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะเหลือๆเลยเนี่ย นี่ ไม่ต้องโยกฮะทีเดียวเหวี่ยงได้เลยเนี่ยนะฮะ ในขณะที่อัตราเร่งก็ถือว่าดีนะ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบพุ่งดีนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองมาพุ่งพุ่งมาก ไม่อืดไม่อืดพุ่งดีเบรกจึ๊กช่วงล่างแน่นนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับห้องโดยสารกว้างนั่งแล้วปลอดโปร่งดี อ่ะเดี๋ยวผมแถมกล้องถอยแบบติดแยกให้นะฮะ ก็อันนี้ขายกันแบบสเปคโรงงานนะครับพวงมาลัยเบาดี ขับง่าย นะครับคล่องตัว สภาพยังค่อนข้างสดมากนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูราคาเลยบอกเลยคุ้มมากนะฮะใครเล็งเก๋งไซส์นี้อยู่นี่บอกเลยวันนี้ขายราคาเบาๆ Honda City ครับแหมวันนี้ได้โฉมใหม่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาด้วยเครื่องยนต์สุดประหยัดอย่างเจ้าตัวนี้เลย หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เป็นรุ่น V นะฮะไม่ท็อปก็จริงแต่ว่าได้ไมล์น้อยนะฮะ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดง หกแสนเก้าพัน บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ นะฮะแต่ว่าเขาออกรถนี่ธันวาปลายปีเลย สองพันยี่สิบ มาจดทะเบียนต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้บอกเลยราคาเราขายกันแบบเบาๆ ราคาพิเศษเลยนะครับ Walk in ได้ร้านเราตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ก็ถูกมากแล้วนะฮะ แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยนะครับ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาเบาๆ ลดเลยเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยราคานี้คุ้มมากๆ ใครไม่ติดว่าจะต้องเอาออปชั่นเยอะเล่นตัวนี้นะ ได้เลขไมล์ด้วย สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วราคาน่ารักจริงๆเลย เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะครับ มี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยด้วยนะฮะ โอ้โห คุ้มจริงๆนะฮะ อ่ะ รีบแอดไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เลยหยุดถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม